สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cyber Hunter นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว FPS นะ เป็น เกม Battle Royale นะ ก็คือว่า เราต้องลงไปในสนามรบนะ จะมีคนประมาณ 100 คนนะ แล้วเราก็ต้องชิงการเป็นที่ 1 มาให้ได้นะ ซึ่งเกมนี้เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนเล่นด้วยตอนนั้นมาเล่นคนเดียวก่อน โอเค อันนั้นก็ไม่รอช้าอยู่เลยเล่นเลย โอเคเอาแค่นี้พอแล้วกัน แล้วก็ เราสามารถเลือกรอยนะ เนี่ยรอยมันจะมี skill แต่ละอย่างให้เราเลือกได้นะ สนใจอะไรบ้าง อย่างผมเลือกเป็นมอเตอร์ไซค์เอาเลือกไม่ทันแล้ว มันก็จะเป็นพวก มันจะเป็นหุ่นยนต์แบบรอยนะ พวกเป็นหุ่นยนต์ช่วยเรา เราสามารถเลือก skill ได้ว่าเราอยากเป็นใช้อันไหน อันนี้แล้วแต่นะว่าเราอยากใช้ skill แต่ละอย่างมากเราก็เซตไว้ได้ เราจะใช้มอไซค์เราก็เซตว่ามันคือมอไซค์นะ แล้วแต่นะว่าเราอยากใช้งานแบบไหน โอเค อ่ะ นี่เลย กราฟิกก็จะประมาณนี้นะ ผมปรับสุดเลยนะเกมนี้ เกมนี้ เล่นได้ทั้งPC แล้วก็ mobile นะ จะมีทั้งของมือถือแล้วก็ของ PC ด้วยนะ สามารถไปโหลดมาเล่นได้ Android ก็ Play Store นะ ส่วนของ iOS ก็ อันนี้ก็จะเป็น App Store นะ ไม่รู้นะ ผมไม่เคยใช้ iPhone โอเค จะมีเสียงรถแป๊บนึงนะนิดนึงนะผู้ชมเพราะว่าบ้านผมติดกับถนน โอเค อันนี้ผมโดดลงคนเดียวเนี่ย มาอยู่คนเดียวเลย โอเค ไปเลย อ่ะ จะเป็นเกมแนวแบบ อะไร Battle Royale ยุคสมัยยุคอนาคตเนาะ จะเป็นแนวๆนั้นเนาะ โอเค โดดลงมาเลย แล้วนี่ทำไมภาพไม่โหลดอ่ะ โอเค โหลดละ มา เริ่มกันเลย ก็หลักการก็จะเหมือนกับเกม Battle Royale เกม FPS ปกตินะ ลงมาก็หาปืนหาอาวุธอะไร แล้วก็ชิงกันเป็นที่หนึ่งได้เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า โอเค ปึ๊บ นี่แหละ แล้วเกมนี้ก็สามารถปีนได้ด้วยนะนี่ ในคอมก็กด space bar ปีนเลยนะในโทรศัพท์ผมไม่รู้ต้องกดอะไรปีนน่าจะกด ปุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละปีน ไปเลย โอเคปีนขึ้นมาอีก นี่แหละ เฮ้ยคนผู้ชม ไกลมากเลย ไกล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  สโคปก็ไม่มี เล็งกันสดๆเลย ไม่โดน โอ้โหไม่โดนเลยเลยอ่ะ แต่โซนนู้นมีคนแน่ๆแหละ เนี่ย มันจะล่อนให้เรานะเป็นเครื่อง อะไรไม่รู้อะ โอเคคนฝั่งนู้นรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปบู๊ด้วย โอ้ มีคนอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวลงไปบวกด้วย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอก่อนนะรอก่อนนะอย่าลงไปบวกด้วยแป๊บนึง โอเค อ่ะ ลงมาบู๊ด้วยแล้วมา เอมาเลย ไหน ขอสักคิวหนึ่งสิ เอาเงียบหมดเลยเวลาลงมาเนี่ยเสียงปืนอยู่ไหนอะ เริ่มดังแล้วเริ่มดังแล้ว ไหนอะคนอยู่ไหนหมดอะ นู่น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  โอเคเก็บไปหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ไม่โดนเลย ตายแล้ว เอาคนนี้ก่อน อะไรวะไม่โดนเลยโอ้โห ปืนดีดอะ ปืนดีดมากเลย โอเคหมด มา มีสโคปอะไรให้ไหม ไม่มีนะ ปืนดีดมากเลยปืนมีปืนเปลี่ยนให้ไหม เป็นเลดดอท ไม่น่าจะมีนะ โอเค ปืนอากา โอเคฝั่งโน้นข้างๆขาวๆมันจะมีคนนะ เสกเครื่องยนต์เลยเนี่ยเราสามารถเสกได้นะ อันนี้ผมเลือกมาเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะไปเลย ขับไป บูทเทอร์โบเลย จอด ไม่น่ามาทันแล้วมั้งคนน่าจะไปหมดแล้ว ผมไม่น่าจะมาทันแล้วแหละมันน่าจะไปหมดแล้วแหละ เฮ้ยทันหรือเปล่า อยู่ไหนอะ ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างโอ้ยอยู่นู่นอย่างไกลเลย ปืนดีด ดีดมากเลย คานเหรอ คานจริงด้วย เขายิงกับใครอะ ตาย โอเค รู้สึกยังไม่น่าจำเป็นมาก ถ้าไม่ใช้ก็ทิ้งไปก่อน ประมาณนี้ โอเคปืนเรดดงเรดดอทอะไรไหม sniper อยู่มียาเก็บยามาก่อน โอ้โหไกลมากเลย คนหรือเปล่านะ คนแน่ๆแหละเปิดหาสแกน X Radar แล้ว โอเค โอเคมีคนนึง อยู่ฝั่งโน้น เขามองเห็นเราไหมนะ เราให้เดินไปฝั่งโน้นก่อน ไปแล้วไปแล้ว เขากำลังงงอยู่อ้าวเกมค้าง ไอ้เกมค้าง แหลกอีกแล้ว เป็นไรอ่ะ แบบนะ เหมือนเขากำลังงงอยู่ว่าเปล่าใครยิงเขานู่นนู่นนู่น แบบนะ อ่ะลงมาหาแล้วมา ลงมาหาแล้วอยู่นี่ไง มาสิครับมาสิครับ สาลงมาหาเลยเนี่ย โอ้ย ครับ มีคนอยู่เลนฝั่งนู้นเหรอ นู่นไง เห็นแล้ว กระสุนที่ไฟยิงไม่โดน โหเข้าบ้านมาแล้วอ่ะ อุ้ย คนนี้มีคน นี่ก็ โอเคคาน แตกยัง แตกแล้วโอเค โอ้ย เนี่ยเวลาตกจากที่สูงก็จะเสียเลือดด้วยนะโอ้ยนู่นนู่นนู่น ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เอ หมด ยังมีคนหนึ่งอ่ะหนีรอดไปได้อ่ะ ลงมา เฮ้ย airdrop เก็บไม่ทันแล้ววะ มันอยู่ส่วนไหนล่ะ ลงมาอีกนิดนึงแล้วกัน มันไม่ได้จะมีแค่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะมันจะมีรถสปอร์ตด้วย อย่างอันนี้อยากจะขี่ให้ดูนะเดี๋ยวขับให้ดู นี่เลย รถสปอร์ตพวกลัมโบก็ยังมีอยู่นะในเกมนี้โอ้ย ออน เขาเล็งอะไรนะ ของเต็มหมดแล้ว ไม่เหลือพื้นที่ให้เก็บเลย คูณ6กับคูณ ใส่คูณ4ดีกว่าเล็งง่ายกว่า หาคนเดี๋ยวจะมีคนลงมาจากเขา ไปต่อครับ เข้าวงไปก่อนเลย เข้าวง ล่อนลงมา เกมนี้เราสามารถทำลายต้นไม้กำแพงได้ด้วยนะ โอเคมาโซดโอ้ยมีคนยิงมีคนยิงเรา ใครกันเอ่ยใครกันเอ่ยใครกันเอ่ย โดน สโคปนี่ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ไม่ค่อยโดนเลยสโคปเนี่ย แต่ว่ารถเราควันขึ้นแล้วอ่ะรถเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคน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  ไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยตายซะตาเซอร์อันนี้หาไม่เจอ อ่ะเกม <laughs> อ้าวสัญญาณเน็ต ถ้าเป็นงูนี่ฉกตายแล้วนะเนี่ย คนแค่นี้หาไม่เจอ ยาเต็มแล้ว ปลอดภัยดียังไม่มีคนตอนนี้ รอเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม สีข้างล่างใช่ไหม เก็บลูกปัดคิวมาดีกว่า ว่าเสกรถมาใหม่ดีกว่า รถที่ใกล้พังโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหลงมาเลยเหรอ ตายดิตายดิตายดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอ้โห อะไรอะเมื่อกี้นี้ ใจเย็นดีครับใจเย็นหน่อยดีครับใจเย็นหน่อยดีครับ ใจเย็นหน่อยดีใจเย็นหน่อยครับ อย่าเพิ่ง ไปไม่กี่วิเองผมโดนเล่นแล้วเหรอ โอ้โห สุดจริงเลยเกมนี้ รอดแล้วมา เกมนี้ไม่ต้องมีรถก็ได้นะแค่อยู่บนที่สูงแล้วก็ รอดลงมาเลย นี่ผมว่าผมได้ที่เล็งสไนอันใหม่ละ นี่ครับ ได้ที่เล็งสไนอันใหม่แล้ว ปึ๊บ นี่ครับนี่เลย อุ้ยล่วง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  โอ้โหมันไม่มีที่ยึดเกาะไม่มีที่จับไปเลยอ่ะ โอเค อีก4คนแล้ว อีก4คนครับ อ้าวข้างหลังเราก็มีซะด้วย เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยว่าแล้ว เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย โอเคครับผู้ชมอีกแค่2คนสุดท้ายแล้ว โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่ทัน มันล่องหนพอดีเลยอ่ะโอ้โห เกือบละเกือบละ เกือบได้ที่1แล้ว ล่องหนมาพอดีเลยไหม อ่ะโอเคครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเกม Cyber Hunter นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเล่นจบนี่ สนุกมากบอกเลยครับใครที่อยากเล่นก็ไปหาโหลดกันมาเล่นได้นะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับก็สามารถ แอดชื่อนี้มาได้เลยนะครับนี่เลย ผมรับล่ะ ครับสามารถแอดชื่อมาได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบนะ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคบาย